สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูยาในกิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมของเราวันนี้มีชื่อว่าจิ๊กซอว์ค่ะเด็กๆ ช่วยครูยาคิดหน่อยนะคะ ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่เขาสลับกันเนี่ย เราจะต่อให้เป็นภาพเหมือนเดิม ต้องทำยังไงดีคะ ถึงจะต่อเป็นภาพได้สำเร็จ เด็กๆ คะ ช่วยครูยาคิดหน่อยนะคะ การที่เราจะต่อจิ๊กซอว์ได้สำเร็จ ให้เป็นภาพที่สมบูรณ์เหมือนเดิม เด็กๆ คิดว่าต้องทำยังไงดีคะ ช่วยครูยาคิดหน่อยนะคะ ถ้าเด็กๆ คิดออกหรือยังคะ ว่าจะนำชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ต่อเป็นภาพที่สมบูรณ์เหมือนเดิมได้ยังไง ค่ะ ถ้ายังคิดไม่ออกงั้นเราไปดูอุปกรณ์การทดลองกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อุปกรณ์การทดลอง สีไม้ กระดาษ A4 กรรไกร กาว กระดาษแข็ง ขั้นตอนการทดลองครูยาจะใช้สีไม้วาดรูปและระบายสีค่ะ เด็กๆสามารถวาดรูปที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้ว ก็จะได้ภาพ แบบนี้ค่ะ ต่อมาครูยาจะทากาว ด้านหลังกระดาษที่เราวาดรูป จากนั้นนำไปแปะบนกระดาษแข็งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับจิ๊กซอว์ของเราค่ะเด็กๆ ต่อมาครูยาจะนำกรรไกรมาตัด หลังจากที่กาวแห้งแล้ว ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ หลังจากที่กาวแห้งเราก็จะตัดกระดาษ A4 ที่เราได้ติดกับกระดาษแข็งไว้แล้วค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเด็กๆ โดยจิ๊กซอว์อันแรกของครูยาจะตัดกระดาษเป็นแนวยาว รูปดอกไม้ หลังจากนั้นครูยาก็จะนำชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่ได้ตัดแล้ว สลับกันนำมารวมกัน จากนั้นครูยาจะต่อเขาให้เป็นภาพดอกไม้เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆว่าครูยาจะทำได้ไหมคะ จิ๊กซอว์อันที่สองครูยาตัดเป็นสี่เหลี่ยมจำนวน 9 ชิ้น จากนั้นครูยาจะนำเขามาสลับ ครูยาจะต่อจิ๊กซอว์ต้นไม้ ให้กลับมาเป็นรูปต้นไม้ที่สวยงามเหมือนเดิมได้ไหมคะเด็กๆ จิ๊กซอว์อันสุดท้ายครูยาตัดแนวตรงจำนวน 4 ชิ้นค่ะเด็กๆ เป็นจิ๊กซอว์รูปหมี ครูยาจะนำเขามาสลับกัน ตามตัวอย่างเลยค่ะ และครูยาก็จะต่อเขาให้กลายเป็นรูปหมีเหมือนเดิม เด็กๆว่าครูยาจะทำได้ไหมคะ จากการทดลอง ต่อจิ๊กซอว์หลายๆแบบ เด็กๆคะ ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่สลับกัน เราต่อเป็นภาพเหมือนเดิมได้ กลายเป็นภาพที่สวยงามเหมือนเดิมได้ เด็กๆคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ ทำไม ต่อเรียงใหม่ แล้วเราจึงทำให้เกิดเป็นภาพที่สวยงามเหมือนเดิมได้ เด็กๆช่วยครูยาคิดหน่อยนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไร ค่ะเด็กๆ จากการทดลองสรุปการทดลองนะคะ การที่เราจะต่อจิ๊กซอว์ให้สมบูรณ์กลับเป็นภาพที่สวยเหมือนเดิมได้เนี่ย เด็กๆต้องสังเกตดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นใช่ไหมคะ ว่าใช่หรือเปล่าตรงกับภาพที่เราต่อไว้สำเร็จตอนแรกหรือเปล่า การสังเกตเป็นสิ่งที่สำคัญในการต่อจิ๊กซอว์มากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะเด็กๆ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีองค์ประกอบของภาพไม่เหมือนกัน เราต้องคอยสังเกตและต่อให้ถูกที่ค่ะเด็กๆ ค่ะเวียก็ขอฝากการทดลอง เรื่องจิ๊กซอว์ให้เด็กๆกลับไปฝึกสังเกตและต่อจิ๊กซอว์เป็นภาพที่สมบูรณ์ ส่งวิดีโอให้ครูยาดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ